ผมพระราชสามตะวันฉายรอมากตะวันฉายรอเหมือนผมตอนสมัยผมเป็นหนุ่มนะครับ
ฝากน้ำเลยอันครับ
โอเค ครับผม ครับผมพระแสงนี่ เยอยู่ไอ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 พายูไปเย็ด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 เสียหมดเลย สวัสดีครับผม เอาสำหรับวันนี้นะครับผมเอาพอหอมปากหอมคอนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์นะครับอันนี้ผมกำลังจะไลฟ์สดช่องของแสงมณีหน่อยนะครับ ช่องยูเฟซบุ๊กเขาหน่อย ก็บรรยากาศในค่ายมวยสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ <coughs> เอ้าปิดตัวใดละบาด <coughs> อัน แสงมณีอยู่นี่ครับเย่ อีเลีย พี่ <coughs> อัน แสงมณี อันจอยเมดครับอันไปชีไปชีมาไปชีมาที่อะครับ หายไปหายไปสามสี่วัน นี่ <coughs> ครับผมอีเลียผมสาบานได้ มันไปเอามา อันอันเคยมันไปเอาเอาผู้หญิงหลายคนมันก็เอามาโชว์พวกผมไม่ใช่ อีเลีย บรรยากาศในค่ายมวยครับผมนี่ครับนี่ก็ตะวันฉายนะครับก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับฝากกดติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook ตะวันฉาย Facebook ของแสงมณีนี่ก็แสงมณีส่วนนี้ก็พงศิรินะครับพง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 ไอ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 แสงมณีมันว่ามึงที่ไป มันว่ามึงไงหรือว่ามันว่ามึงปัง ไอยูเยยูไอ ไอเยยู เย ไอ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 เยยูยูเย อยู่ไฟนะวินนะ อยู่วินเดี๋ยวพาไปปักปัก โอเคไปเรียนอย่างนี้ โอเค เย่ รีพูดสนาบอรีพูดเย่ ไอโทรศัพท์ของแสงมณีครับนี่ก็ทาง Facebook ของแสงมณีตอนนี้วันฉลองเป็นตากล้องให้แสงมณีนะครับ นี่ก็คุยกันนะครับเนี่ยคุยกัน ครับผม จะเคยต่อยเคยตีกันมานะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook ของแสงมณีด้วยครับ อาจารย์อาจารย์พี่สอนเบาให้อาจารย์ครับ อีหลีอาจารย์ผมสาบานเลยอาจารย์ อาจารย์ พี่สอนว่าพี่สอนว่าอาจารย์ว่างได้หรือบ่ อันคนคนยังย่านเมียย่ำกินเราก็มูก็บ่ออกเงินว่าสั่นบอกอาจารย์ครับอีหลี กับพงศิรินะครับ สวัสดีครับผมนี่พงศิริมีรายการย่างนี่ใน Facebook ของแสงมณีวันที่อะไรนะ สิบเก้านะครับผมที่ต่างประเทศนะครับส่วนนี้ก็ มวยฟอร์มสดนะครับทำน้ำหนักไม่ได้ก็ไม่ชกเฉยๆนะครับเงินเยอะครับ ตอนนี้ร่ำรวยมากครับหลังจากที่มีเมียอีกสี่คนครับนี่สุดยอดครับโอ้ยเมียสี่ห้าคนครับผม สวัสดีเศร้าๆนะผมใน Facebook ของแสงมณีนะครับ ตอนนี้ผมก็ถือเป็น นักสัมภาษณ์นะครับผมนักสัมภาษณ์ในแสงมณีนะครับผมส่วนนี้ก็พระจันทร์ฉายนะครับจะมีโปรแกรมต่อยวันวิชิตเดือนหน้านะครับชกทีหนึ่งก็ได้ค่าตัวล้านสองก็มีเด็กบ้างเป็นบางคน อย่าพลาดมานะถ้าพลาดมึงร่วงกันนะถึงถึง ถึงถึงกับโบ กัน ถ้าใครพลาดมาพลาดมามาพระจันทร์ฉายมึงโบนะใช่ปะ โบโบ โบเลยอ่ะ ถึงกับโบ เสร็จแล้วครับซ้อมเสร็จมาแล้วนะครับผมบรรยากาศในค่ายมวยฝากคนไลค์ก็แชร์ในศิว ครับผมยอดไอคิยอดไอคิวศิวกรไปไหนนู่นครับศิวกรก็อยู่นู่นครับ ส่วนนี้มาแล้วครับแปดแสนเล็กมาแล้วครับนี่ ครับผม อ่ะมึงสิบอกว่านี่อันเฟซบุ๊กของอันนี้เด้แสงมันนี่เลยนี่
ไอ้ร้องปากเหม็นเหม็นเด้อ
อันมันนี่กันนะ
ไอ้ร้องปากเหม็นดี
มึงสิบักปากเหม็นมันนี่เหม็นมึงสิกินบ่กล้วยตัวต้องแยกข้าวแยกน้ำให้มันนะกัน กันถ้ากินนี่กันต้องตักใส่ถ้วยมันตั้งหากนะเพราะมันปากเหม็นจริงๆเอาอย่าอีเลียคน
แยกช้อนแยกเหรอ
แยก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 ตักให้มันตั้งหากมันเหม็นจริงๆเหม็นอีหลีไอสาบานไอสาบานปากปากเหม็นอีหลี
เมียหน่อยบอลมาเบิ่งว่า
ครับผม อ่ะอ่ะ
มีเมียหน่อยบอลบ่
เมียน้อยไอบอลบ่เมียน้อยไอบอลก็มีอยู่ในเฟซนะครับผมใน Facebook ของแสงมณีนะครับผมนี่ก็ว่าที่อันนี้ครับผมขวัญใจเจ็ดสีชกทีเดียวได้เลยนะครับสองทีสองที แต่ฟอร์มสดมากครับล่าสุดจะต่อยช่องเจ็ดสีนะครับเนี่ย ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับเนี่ย ผู้ใดก็ในอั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 นสมิงแดง สมิงเหลียงครับผมกับบรรยากาศในค่ายมวยพี่เคซ้อมแล้วครับผมนี่ ผมสัมภาษณ์พี่หวังเนี่ยโบยเพิ่นสิไม่ฟาดข่อยแล้วแกจะไม่ฟาด นะครับผมก็บรรยากาศในค่ายมวยพีเคครับผมซ้อมเสร็จกันแล้วก็กำลังจะไปกินข้าวนะครับ อ่าค่ายมวยอยู่ไสครับหัวหน้าค่ายมวยอยู่พระรามสามครับครับผมนี่ก็ Facebook ของแสงมณีนะครับไม่ใช่ของผมแต่ผมก็เป็นพิธีกรนะครับผมพิธีกรในแสงมณีพอได้ปะ สามร้อยคนเนาะ บรรยากาศในค่ายมวยซ้อมเออคนอยากเห็นศิวกรนี่ครับอ่าคนอยากเห็นศิวกรศิวกรนี่ครับผมศิวกรมีรายการที่ใต้นะวันเดียวกับแสงมณีเราต่อยคู่เอก ระดับระดับเอาเราคู่เอกใคร แต่ทำไมแสงมณีคู่เอกไม่เอาคู่แรกวะ อ่าใช่แล้วค่าตัวก็แพง ค่าตัวแพงที่หมายผมบอกสิค่าตัวแพงค่าตัวบ้าอะไรสามสี่แสน อู้ กินอะไร โอ้ผมลืมผมลืมว่าอันเฟซบุ๊กของอัน อันอันของแสงมณีแสงมณีดีดี พูดกับตะวันฉายหน่อยตะวันฉายกลับไปแล้วครับผมกลับไปแล้วนะครับอะไร
เอานะไอไอไอการซื้อเนี่ย
พรุ่งนี้ไง
เอาพรุ่งนี้เหรอ
เออพรุ่งนี้ค่อยกิน เด ผู้ใด อ่าฟาดฟาดแล้วบ่กล้าดอก บ่กล้าดอกบ่กล้าตียอดมวยดอกนี่ เย้ เอฟ ซีวันฉลองจากสุโขทัยวันฉลองแสงมณีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมเป็นพิธีกรนะครับ เฮ้ยบักบ้าเลยก็ได้ ไฟนี้มั่นใจเนาะสิบเอ็ดนี่เนาะ บ่ได้ผมเป็นผมเป็นอย่าอย่า อย่าไอ้ไอ้ลิมมึงมึงไอ้เหี้ยมึงผลักกูใช่ไหมมึงเล่นแบบนี้นะไอ้ลิมนะกูกระทืบมึงนะ มึงเก่าไอ้สัตว์ มึงสู้กูทำไม อืมอย่าไอ้ลิมไอ้ลิมมึง แสงมณีเด็กเจ็ดคนเด็กเยอะครับเด็กเจ็ดคนครับพี่ครับฉลามขาวชกวันไหนฉลามขาวชกวันที่ยี่สิบครับที่ช่องเจ็ดสีครับ ก็บรรยากาศในค่ายมวยนะครับแสงมณีก็เข้ามาค่ายแล้วครับ ก็หลังจากที่วันอาทิตย์หยุดไปไปซ้ำมาขาอ่อนไปหน่อยนึง นะครับขาเขืออ่อนสวัสดีเกือบสี่ห้าร้อยคน ด้วย เอาล่องมองไก่บังปากเมนิลี <laughs> เมนิลีเอาผมไม่ได้บอกเล่นพี่สวนปากกันเมนิลีเอา ฮัลโหลโยเบ้ไอเยส ไอไอไอเยสยูเย บ่ปากเมนิลีเอากูไม่ได้บอกเล่นเอา
หมดเวลาเพิ่นบอก
ฟาดเด็ก อาบน้ำกินข้าวด้วยครับผมแซมนี่ไฟนี้ใส่สีเสียปลาซับเซเบอร์บอกครับครับผมคิดว่าของค่ายเสียสมานเหมือนเดิมนะครับสวัสดีสี่ร้อยคนนะครับตอนนี้ก็เริ่มไหลลงมาไปเบิ้งบรรยากาศกินข้าวได้ไปขับรถไปเลยไปดูบรรยากาศกินข้าวนะครับไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ปักหมุดก่อนลืมปักหมุดสปอนเซอร์ สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการกินข้าวนะครับ ไอทิวป่ะ สวัสดีสี่ร้อยท่านนะครับเมืองไทยเมืองไทยยังไม่มานะครับเมืองไทยยังไม่มานะครับ เมืองไทยมาวันไหนพี่ เปิดไฟต่ำเลย พี่เชฟสวัสดีครับร่างกายเขาที่ยังเข้าตั้งนานแล้วครับ
ต้องนานบ้านอะไรยังไม่ซ้อมเลย
โอ้ เพชรพันล้านตอนนี้ ไม่รู้ติดสาวทางไหนนะครับไปติดสาวอยู่โคราชนะครับเมียบอกว่ายังไม่เข้าบ้านเลยนะเขาประกาศตามหาตัวอยู่นะครับเพชรพันล้านนะครับเพชรพันล้านหรือบักไอเพชรสีมอกันแล้วครับ เมียตามหาตัวอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังไปกินข้าวนะครับ ป๋าจางท่านนี่นะผมเห็นว่ามือเดียวนะครับ ผมมาอยู่เกือบเดือนละนะครับ ผมเห็นป๋าจางมือเดียว เอฟ ซี แสงขอบคุณครับ Hello from Malaysia Hello พระจันทร์ฉายอยู่ไหนครับน่าจะกินข้าวอยู่นะครับนี่กำลังไปที่กินข้าวนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับไปสงขลาวันไหนครับพี่บอลเออน่าจะวันที่เก้าเนาะ ไม่เก้าก็สิบมีนานะครับ นะครับ ไอ้ร้องพี่บ่าไปเซครับไอ้ร้องนายจะจะไม่กันไม่กินเขานะครับเขามาร่วมตัวกินเขาครับ เสี่ยแขกอยู่ค่ายทุกวันครับบอกเป็นพี่ร้องแน่พี่ร้องขี้ที่ครับปลาร้าก็ไม่ได้กินนะครับปลาเสียวปลาร้ามาตั้งแต่มือแรกตอนจนตอนนี้ประมาณ จนที่เขาเดือนอะไรยังไม่ได้กินปลาร้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเลยครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ใครตามหาใครถามหาคนบ้าอยู่นี่นะครับ
ว่ายังไง
นี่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  พี่พี่ชื่ออะไรนะ นี่ไอ อันนี้เป็นเสียแล้ว เป็นเสียแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับนี่ก็จะเป็นกับข้าววันนี้นะครับ
ไม่ซ้อมแล้วผม
โหกินเยอะวิ่งสามรอบกินโคตรเยอะ จ่าพงนะครับจ่าพงนะครับ แสงมณี มาฉายไฟสามหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าว่างๆนะครับ นี่น้องมวยกำลังมากินข้าวนะครับน้องมวยกำลังมากินข้าว
นี่ครับดูบรรยากาศครับ เฮ้ยกำลังกินข้าวครับตอนนี้ดูครับนี่แสงมณีครับ
พูดอะไรวะ เมียเจ้าบ่ บอกเมียเจ้าเนี่ยว่าผมหักเมียเจ้า
แสงมณีบอกว่ากินอ่อนเมีย
เมืองไทยมายังครับยังครับยังยังนะครับ สวัสดีห้าร้อยห้าสิบคนนะครับ
เสียดายจังครับจะข้าว
กิน พี่หลองไปไหนครับ พี่หลองพี่หลองน่าจะเดี๋ยวสักพักก็น่าจะมาแล้วนะครับไม่รู้ไป อยู่ไสนะครับ
จบเลยทุกตอน
สวัสดีน้องแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ อยากได้ถ้วยอ่ะ
ไอดีแล้วไซส์ M ไปไหนอ่ะ
ข้าวพีเค ข้าวพีเคอร่อยไหมครับต้องถามศิวกรนะครับข้าวพีเคอร่อยไหมครับ ข้าวพีเคอร่อยไหมครับ พี่ถามเด็กใหม่หน่อยเฮ้ยข้าวพีเคอร่อยไหม เออถ้ามึงบอกว่าไม่อร่อยไม่ได้กินแน่
ไอเพชรไง
สิงเหอยู่ไหมสิงเหยังไม่มานะครับสิงเหได้ตังได้ตังแล้วกลับไปแล้วนะครับ สิงเหมันรวยแล้วนะครับ
นั่นแน่
เฮ้ยทำไมไม่ค่อยหิววะ
ไม่ใช่ว่าเป็นลูกค้าเหรอ
สวัสดีหกร้อยสิบเก้าท่านนะครับ
กินได้หมด เอ้เขาอาจจะกิน
เอ้าไปยัง
ไม่บอกบัง
บัวผมนี่เป็นยังไงวัน
เป็นหมู
โอ้โอ้หายแล้ว
แสงวันนี้เจอกองไกลไหวบ่หำแสงวันนี้เจอกองไกลไหวไหม
แต่ตอนเย็นไม่ต้องไม่ต้องจัดให้ใช่ป่ะ
ไหวไหม เราเอ้ยเขาล่อน
ดอกลีรอนเราลีรอน
เขาพูดไทยได้ไหม
เขา
ไม่ได้เลย Can you speak Thai? No. นิดหน่อย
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 Where you from? Spain. Spain. What is your name? Name?
Adrian.
Adrian.
Yeah.
You can eat spicy. ไม่ได้เหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเอาอันนี้อันนี้
ตั้งให้น้ำเนี่ย ตั้งให้น้ำเนี่ย
ไม่มันไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดก็กินได้นี้
ตั้งน้ำมันให้น้ำเนี้ยมันก็จะตั้งแต่ตอนประดุกเลย
ตายห่าแล้ว
คอยพันล้านต่อยวันไหนครับ บอกว่าพันล้านต่อยเมื่อใดวะ
นอนนอน
ต่อไป
นี่นี่นี่นอนสไป
คอยพันล้านมึงก็ตอนตั้งตอนให้กูอีกเนี่ย
อันนี้เผ็ดป่ะ
คอยพันล้านต่อยเมื่อใดวะ
เอ๊ะ
อืม
ตักตักไอ้นี่นะครับ ขอบคุณครับ นี่แม่ครัวของเรานะครับสวยที่สุดนะครับ
เพราะมีอยู่คนเดียว
เฮ้ย พี่พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
เฮ้ย เป็นอย่างเงี้ย
พี่หลองอยู่ไหมครับทำไมมีแต่คนถามหาพี่หลองพี่หลอง พี่หลองอยู่ค่ายเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะครับ ข้าวค่ายอร่อยไหมครับ สมิงดำนะครับเวลามีตังจะไม่เห็นกินข้าวค่ายนะครับ
มันแสงมณีครับไปกับแสงมณีนะครับ
เพชรลุงมะขามหวานไปไหนครับเพชร เพชรลมหนักนะครับเพชรลมหนักนะครับ ตัว ไปเก็บตัว ไปเก็บตัว ผมดูแสงวันนี้ตั้งแต่เป็นแถวลงกันร้านครับผมหัวหน้าหลองนี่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  หัวหน้าหลองที่นี่นะครับ มีคน มีคนถามหาเจ้า
เฮ้ยกุญแจใครหยิบมั่วไปเฮ้ยผู้ใดเอากุญแจบักปืนไป
คนถามว่าพี่หลองทะเลาะกับเมียเพราะมีสาวใหม่ใช่ไหมครับ เอาเพื่อนถามพี่ลีแม่พี่หลอง
ไอ้ใครเอากุญแจฝรั่งไปน่ะ ไอ้บ่ได้เอาบ่ได้มี
อ๋อที่รูปที่แช่ผู้สาวนะผู้สาวเจ้าบ่
บ่ได้เสียหรอก
ผมนะพี่หลองร้องไห้ทำไมครับ
อันนั้นไอ้มันเล่นเฉยๆครับไม่ได้ร้องจริงเลยครับ บอยอ่ะ
แล้ววันไหนแสงวันนี้จะได้กินปลาร้าพี่หลองครับ
แสงผมวันนั้นพี่เอามาให้สองกระปุกทีนี้พี่ก็เลยเห็นเองไม่อยู่เอง
จะบอกอะไรไอ้ร้องกี่ที
เขาอยู่ค่ายไปกลับบ้านสี่หามือมึงไปใส่มึงไปหาเมียทีผมว่าปลาร้ามาแม่งกูมันเน่าผมก็เลยให้แม่บ้านไป
พูดอะไรว่าว้า
เฮ้ยเอาปลาร้า
ไม่เห็นหนาเชียว
เพื่อเอามาแล้วมึงอยู่
เออ
ไปไหนห้าวันอ่ะ
เออ
กลับมาขาไม่แดง
พูดอะไรเอา
เออมันเป็นร้อยสี่ ร้อยสี่ โอ้ยจะยิงทิ้งเลยเนี่ย มาสิเบาเรื่องนึงไงฟังเด้อ
ทักทายพลอยพันล้านหน่อยนะครับพูดเลยว่า อันนี้ใคร
สิเบาเรื่องนึงไงฟัง
พลอยพันล้านนะครับนี่พลอยพันล้านนะครับ
เบาเรื่องนึงไงฟัง
ได้เลย บอลวด บ่ได้บ่
เปิดแอร์มันไม่เนี่ย ข้างนอกง่ายก็ได้ ตอนไหน
สวัสดีครับ กินเบิร์ดระบอกกุ้งกับหอยแครงไม่ได้กินหรอกครับแต่ปลาร้าไม่ได้กินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอง
โอ้มึงคิดดีเด้อไปนอนของไอ้หลวงน้ำลายไหลใส่หมอนเนาะ เออ น้ำลายก็ไหลใส่หมอน
โอ้ยตัวปากระบาด เดี๋ยวให้มันไปนอนห้องผมก็ได้สองคน ใครก็ได้เดี๋ยวบอกไอ้นี่ เดี๋ยวมึงโตกินข้าวเดี๋ยว
เพิ่นบอกเพิ่นบอกคิดว่าเส้นทานบ่
มันปากเหม็นมันเป็นแต่สั่งมันพูดให้คนอื่นมันพูดได้แต่เราพูดคืนกับมันไม่ได้ปักเสียงท่านมันปากแปลกตบกับปากมัน เป็นแต่สั่งอย่างน้องเสียงมันนี่พี่ยังดีพี่น้องข่อยพี่
แล้วว่าปลาร้าเจ้าบูดมาสั่น
เสียงมันนี่นิสัยดีปะครับผ้าข่อยกินหอยกินนังพร้อม อันตะวันตะวันชัยตะวัน
คนนี้หยิบกุญแจผิดมา
ใครเอากุญแจฝรั่งเนี่ยผมถามเลย เอาส้มตำส้มตำใครสั่งใครสั่งส้มตำ
ก็มีเนาะ
ผู้ใดสั่งส้มตำเนี่ย
น้องเปียวอยู่บ่น้องเปียวกลับบ้านนะครับน้องเปียวไปอยู่แล้วนะครับ
อยู่น้ำเมียแล้ว
ไปอยู่น้ำมือสาวแล้วนะครับ
เยี่ยมเหรอ ใครใครสั่งส้มตำจ่ายจ่ายจ่ายเงินด้วยนะครับนะเงินสดนะร้านแม่ยายพี่รองซื้อได้นะเว้ยร้านแม่ยายพี่รองเอง เงินสดนะเว้ยนักมวยทุกคนกินแล้วเงินสด แจกหาเรา
ยังว่าพูด
ผมว่าผมว่าแจก
ไอ้ไอ้เพื่อน แต่ไม่ได้บอกไป
เออ
เอายังเอายัง
แจกเพื่อน
เอายัง
กุญแจห้อง
แจก
บ่รู้จัก
เสียงมันเหนียวไป
ไอ้ฉันทำอะไรปลาร้าเจ้าเนา
บักเสียงท่านเนี่ยมันเป็นแต่สร้างมันมักเอาแต่รูปห้องไปลงครับผมมันกลัวแต่เมียมันกลัวแต่เมียมันไอ้ทิ้งมัน อันเมียป๋ามันเนี่ยขันเมียป๋าเมียบักเสียงมันนี่อันเอ้ย เมียบักบักไม้ป๋ามันทีครับ อันเมียป๋าเนี่ยกูค่อยตาย พี่น้องเขายังดีพี่แสงมันนี่พี่ พ่อคอยไปกินหอยพร้อมพี่น้องฮักคอยพี่
แล้วมือซอยจุล่ะ
ซอยจุตะวันใจก็ดีเย้เย้เย้
เยี่ยมกัน เยี่ยมเจ้าอ่ะ นี่ที่ร่างกายต้องกิน
มึงกินบ้าง แต่มึงไม่มีที่นอนกันนอนได้ไงหกคนนะไปนอนห้องพี่
ระวังนินจาเขาสิงนะ
อย่างมึง ฮะ
นินจาเขาสิงเนี่ยนอน
บอกให้มันนอนมัน
คนถามว่าน้องเปียวเลิกมวยแล้วบ่
ผู้ใด
น้องเปียว
นมเปรี้ยววันเลิกแต่ว่าติดหีมักซี มันไปมัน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 ไปกับไปกับผู้หญิง ไปกับผู้หญิงแล้วก็ติดผู้หญิงครับผม เดี๋ยวผู้หญิงทิ้งมันมันก็กลับมาชกมวยมันติดหี มันมักสี่เด็กน้อยเด็กอายุยี่สิบเอ็ดปีกำลังมักสี่ เด้อแล้วมันมันยันเมียมันป่าบวมคอยบอกคอยรู้มันได้ไข่มวย พระจันทร์พระจันทร์ใช้กับหำสี่ อันตะวันตะวันฉายพี่หวังจะพาไปฝัง พี่หวังจะพาไปฝังมุก ก่อนจะพูดต้องต้องมองซ้ายมองขวาก่อนเออพี่ดี
จะมีไม่หน่อยหรือเปล่า
ข่อยผมมีเมียน้อยเด้อข่อย
เอาละที่เธอเรากับเมียนะ เธอเรากับเมียนะ
บ่มีเมียตีเจ้า
เมียที่เกี่ยวหักพี่น้อง
เจ้าเตียกเลยเมียตีข่อย
ถึงเมียตบเกี่ยวแตกเลยไปพี่บ่
เว้ยมันสมน้องแล้วบดเอาที่กูเทีย
ไปมีผู้สาวไหมเมีย เพราะนั้นเราเมียข่อยดีครับ
ตักแน่เน้นเฮาเน้นตอนเฮาทีมงานเดียวกัน
วันนี้พี่หลองไม่ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าหรอครับถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วถ่ายลง YouTube วันฉลองเซฟเวอร์ครับ
เพชรนินจาไปไหนครับ
เพชรนินจาไอตั้งแต่แต่งงานครับได้อัดฉีดจากลุงพี่ไปสามครั้งครับผมก็ไปขอเมียแต่งงานพอครั้งที่สี่แพ้เพชรแสนแสบก็เลิกมวยเลยนะครับ ก็
เขาเดือดครับบ่
ว่าเลิกตัวก็หายไปสองปีแล้วมั้งปีนึงละฝนหลวงไปไหนครับฝนหลวง ว่าเป็นลิศดวงครับผมเป็นลิศดวงกินน้ำกระท่อมเยอะแล้วลิศดวงตรงรูตูดครับผม <laughs> ตูดสีครับตูดมันเน่าครับ มันก็พอแพ้ไฟเมื่อกี้ก็น่าจะไปซ้อมอยู่ไหนไม่รู้น่าจะมาซ้อมอยู่นี่แหละแต่เป็นคนที่ลิศดวงโผล่ครับผม
สังเกตได้ง่ายนะครับ
ไม่
ไอ้นี่นะครับถ้ามันมีตังค์มันไม่กินข้าวค่ายนะครับ สมิงดำนะครับ แต่ยังว่าตอนนี้มันไม่มีตังค์นะครับ แต่ลองขอเงินขอเงินนะ
เงินบ่มีบ่มีเงินมามีแต่กระเป๋าเปล่านี่ถูกคักเดียวนี่
เอาขอเงินนะยี่สิบบาทนะ
บ่มีหรอกถูกคักเดียวนี่บ่มีหรอก
อยู่น้ำมา
เงิน บ่มีห้าบาทก็บ่มีบ่มีเลยนะบ่มีขนาดนี้มันอ่ะตัวอยู่ไม่ร้อยนึงไอ้ยังจำได้อยู่
ฟ้ากี่ดีเลยวะ เดี๋ยวเมื่อยืมไปร้อยหนึ่งไม่ใช่หนีได้ร้อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวมาบอกนี่
ค่าน้ำไม่เอา
อันอันอัน เป่าศีรษะอัน เสียงมันนี่เสียงมันนี่ดีกว่าตะวันสาย เสียงมันนี่เนี่ยเสี่ยวหอยไม่กินพ่อเอาไข่ไม่ผมกินด้วยเสียงมันนี่จะพาผมไปเอาด้วย ล่าสุดพาไอ้ศิวกรไปเอาด้วย พาไอ้สีศิวกรไปเอาผู้หญิงเด็กด้วย
โอ้ยตัว
อายุสิบเก้าปีผมรู้หมด นี่แสงมณีก็จะพาผมไปเอาด้วยผมจะเปลี่ยนกินใหม่ด้วย
เดี๋ยวเมียตีเขาแตกอีกเด้อ ฟังต่อไม่ได้ซ้อมพีเกนะครับพอหลักบุญกลับไปซ้อมบ้านหมดนะครับน่าจะกลับไปซ้อมอุบลนะครับ
ซ้อมอยู่ขอนแก่น
เหมือนกันป่ะ ซ้อมขอนแก่นนะครับ เพื่อเกียรติซ้อมพีเกครับ
ตลกตลกตลก
วันมีการสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดมีนาครับ กันระบาย นี่ครับเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมครับ ตะวันฉายตะวันฉายตะวันฉาย
พี่สอนพี่สอนว่าพี่ ผมผมได้ยินมากับหูเลย ว่าพี่ เวลากินเบียร์แล้วพี่ขี้ขี่มันก็ของตันว่าพี่ผมได้ยินมากับหูเลย ผมได้ยินว่าว่าพี่สอน
ดีพี่คมบางครับ
พูดไหม อร่อยอะไรอร่อยมาก
วันนี้วันแห่งความรักสิพาพี่หลองไปเที่ยวครับ
จะพาเรียนอย่างนี้
ก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าไปเลยก้าวหน้าไปเลย
ก้าวหน้าไปหาเมีย
อ่ะก้าวหน้าไปเลยอ่ะ
หาเมียทำทาว่าเจ็บท้องเจ็บหยัง แย่งเจ็บโอ้ เมียหลายคนก้าวหน้า อืมแล้วทีนี้อัน มีเมียหลายคนแล้วทีนี้ เขาว่าหลงทางหาเจอแต่หลงเธอที่เสียทนตอนนี้เฝ้าไปหาเมีย อือหูหมดแต่เขาเป็นมวยที่อัจฉริยะครับซ้อมไม่ซ้อม ซ้อมเจ็ดวันสองวันก็ชนะ
วันนี้วันแห่งความรักสิพาพี่หลองไปเที่ยวป๋าบอกป๋าบอก
ผู้ใด
ป๋าป๋านี่ไหมป๋าไอ้นี่ไหม
มาได้ป่ะ อ๋อครับผมครับผมบัดดีพีเอพ่อมครับผมอันแต่ว่าวันฉลองมันซอสมานกลายเป็นเอง วันฉลองกาแฟมวยไทยไหมเนี่ย บอกเสียด้วยบอกเสียสมานด้วยวันฉลองซอกาแฟมวยไทยเสียสมานก็ถอดมงคลบนเวทีครับผม
<laughs>
เย้
วันฉลองร้อยสิบแปดได้ไหม จะให้สิงเหต่อให้
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
สิงเหร้อยสิบหกวันฉลองร้อยสิบแปด
ใช่ใช่ใช่ไอ้สิงเหร้อยสิบหกพี่หลองร้อยสิบแปดให้ร้อยสิบเก้าเลยอ่ะ
ได้ไหม
น่าจะได้ครับได้เสียเลย
สิบลักหนีก็บอกเอ๋ บักยังหนี
แล้วเปลี่ยนพูดเลยเปลี่ยนคำพูดเลย
อันเดี๋ยวพาได้หน่อยไปเบิ้งหอก่อน
เอาได้ไหมร้อยสิบสอง
ใช่ ผมปลอมเลยนะตอนสมัยมันฉลองร้อยสิบห้าปอนด์นะแสงมณีแสงมณียังหนีเลย
เฮ้ยไม่ เอาตอนนี้ดิ เอาตอนนี้ดิ
แสงมณียังหนีแล้วผมเดิมพันตลอดตอนร้อยสิบห้าร้อยแปดปอนด์นะผมเป็นมือเงินเป็นแสนแล้ว
จำจำนี่เลยป่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเปรียบเทียบผมพวกสิงห์ใส่ผมแล้วเอาพวกสิงห์มานี่เอารถมามาสิงห์มารถนะผมว่าละผมคล้องขึ้นรถผมคล้องขึ้น
จำจำ จำจำวิเลยใช่เดี๋ยวว่าวิเลยใช่
เออไม่ได้ใช่จริงน่าแหละจริง
<laughs>
ไม่ไม่สิงเหร้อยสิบหกวันฉลองร้อยสิบเก้านะ
อาจารย์ที่สอนมาอาจารย์ว่าอาจารย์กลัวเมีย
สิงเหร้อยสิบหก
จะยี่เจออายุเท่าไหร่ครับยี่ห้าครับยี่ห้า
สอง สองเสมอนะครับเด้อ
ไปแล้วบายสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับผม รถเหล็กอยู่ห้องครับรถเหล็กอยู่ห้องนะครับ ไปละเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถามพี่หลองกินเบียร์ไหมไม่ต้องถามครับคนนี้นะครับ
เอ้ย แล้วเออ
กินนะครับ
ไอ้ต้าไหนมึงบอกมึงรีบไปพักผ่อนมึงก็ไม่พักไอ้น้องที
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย